สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นมาแบ่งปันมีเพื่อนๆหลายท่าน สอบถามเข้ามาว่ามีคลิปบางคลิปที่ด้านล่างขวามือของคลิปเป็นปุ่มสีเทา มีข้อความขึ้นว่าไม่สามารถโปรโมทได้ แบบนี้เขาจำเป็นที่จะต้องลบคลิปนั้นๆหรือเปล่า ต้นขอเน้นย้ำว่าอย่าลบคลิปของตัวเองเป็นเด็ดขาด เพราะคลิปแต่ละคลิปที่เขียนว่าไม่สามารถโปรโมทได้ มันไม่ได้ทำผิดกฎชุมชนหรือผิดกฎอะไรเลยค่ะ เพียงแต่ว่าคลิปคลิปนั้นอาจจะไม่ใช่คลิปที่เป็นต้นฉบับ หรือด้วยเหตุอื่นๆ ระบบแค่แจ้งว่าเราจะเอาคลิปนี้ไปโปรโมทไม่ได้คำว่าโปรโมทไม่ได้หมายถึง เราไม่สามารถที่จะนำคลิปที่ขึ้นว่าไม่สามารถโปรโมทได้เนี่ย ไปยิง ad ยิง ad ที่เสียเงินนะคะ เพื่อโฆษณาช่องให้คนอื่นเห็นและมาติดตามเรา ยกตัวอย่างเช่น ช่องเราเป็นเพจหรือเป็นโปรไฟล์ที่ขายของ เรายิง ad เพื่อที่จะให้คนเข้ามาติดตามและซื้อสินค้าเราประมาณนั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆเลื่อนฟีดในหน้าของช่องเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะเห็นบางคลิปมีปุ่มสีฟ้า เขียนว่าโปรโมทโพสต์นั่นหมายถึงเราสามารถจะใช้คลิปนั้น โฆษณายิง ad ให้กับคนอื่นได้เห็นและเข้ามาติดตามเราได้นั่นเองค่ะ ต้นขอสรุปค่ะ คลิป Reels ที่เราโพสต์ไป ไม่ว่าจะขึ้นข้อความว่าไม่สามารถโปรโมทได้ หรือขึ้นข้อความว่าโปรโมทโพสต์ไม่จำเป็นต้องลบคลิปทั้งหมดค่ะ สู้ๆค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เดินไปข้างหน้าค่ะ